เมื่อคุณได้รับนะคะลิงก์จากทีมงานไลฟ์แ็ก์360ไม่ว่าจะเป็นในไลน์ OA หรือผ่านทางอีเมลค่ะคุณสามารถก๊อปปี้ลิงก์นั้นไปแปะไว้ที่โครมหรือไฟล์ฟ o ักซ์ได้เลยนะคะจากนั้นทําการกด enter ระบบจะลิงก์ไปที่หน้าแรกสําหรับ s e ็ตภาพหรือว่าสําหรับกําหนดอวตารของคุณค่ะคุณสามารถปรับด่งอวตารในรูปแบบของคุณไม่ว่าจะเป็นสีผิวนะคะสีขาวสีดำผมเป็นสีอะไร สีดำสีทองสีเขียวสีฟ้าได้เต็มที่รูปแบบของผมนะคะแล้วก็รูปหน้าอยากเป็นยังไงอยากมีนวดอยากมีคราวรู้ป่าจจะให้เต็มที่ค่ะจากนั้นนะคะเมื่อเราทําการเซตอัพสิ่งเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยนะคะมีเสื้อผ้าด้วยแล้วก็มีอัญเชิซอรีตต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทําการกดปุ่ม next step ค่ะจากนั้นทาการระบุชื่อของผู้กล้าค่ะอย่างเช่นผู้กล้าคนนี้ชื่อว่าอัศวิน ก็พิมพ์เป็นแบบนี้นะคะได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเมื่อใส่ชื่อเรียบร้อยกดปุ่ม f ิ n i s และข้อสุดท้ายค่ะข้อ5วิธีการในการปรับไมคนะคะกล้องแล้วก็ลำโพงคุณสามารถคลิกเลือกตามหน้าจอนี้ได้เลยค่ะจากนั้นกด join the gathering ค่ะระบบก็จะนำอัศวินทุกติกหรืออัศวินทุกท่านนะคะไปยังห้องโถงของ l ลฟ e Pack 360 confederacy เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าเล่นเกมกันค่ะ